สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Italjet พระราม 5 นะครับ ก็วันนี้ เป็นวันดีครับมารับรถ Italjet Dragster ที่สั่งไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่โชว์รูมของเขากันดีกว่าครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับรถกันก็เดี๋ยวแวะมาดูโซนของแต่งสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้เริ่มต้นด้วยตัวจุกอุดบอดี้นะครับ แล้วก็ขอบถังน้ำมันขอบฝาเติมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกชุดข้าง ของโพลินี่นะครับนี่เป็นคลัตช์แล้วก็กระโหลกคลัตช์นะครับโอ้ราคาเอาเรื่องเลย แล้วก็นี่ท่อ Akrapovic นะครับ ต่อไป ช่องที่2อันนี้โอ้โหพระเอกเลยนะครับของ Malossi นะครับทั้งกระโหลกคลัตช์ชามหน้า สปริง torque นะครับมีใบพัด อันนี้เป็นท่อน้ำท่ออากาศนะครับ แล้วก็มีโช้คด้วยแต่ยังไม่มีโชว์ตรงนี้ ต่อไปโอ้โหท่อ Akrapovic นะครับราคาโหดมาก 64,000 นะครับมียิงลาย Italjet Dragster ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อของ Malossi นะครับก็ สวยงามเลยทีเดียวปลายคาร์บอนตัวสแตนเลสนะครับเป็น full system ซะด้วย ต่อไปจะเป็น มืดนิดนึงเป็นของแต่ง SIP ครับ จะมีพวกเกี่ยวกับระบบน้ำนะ ตัวนี้น่าจะเป็นจุกเซ็นเซอร์น้ำนะครับตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่อง ครอบใบพัดหน้าแล้วก็ครอบปั๊มน้ำนะครับ นี่โอ้นี่ตัวสีขาวนี่สวยมากเลยนะครับมีที่ระบายความร้อน อันนี้เป็นคอท่อเป็น อะไรวะของอะไรนี่ผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับ โอเคครับรถมาแล้ว ตอนนี้ พี่เขาก็กำลังแกะตัว แรปกันรอย มาให้อยู่นะครับก็นี่ครับ สมกับที่รอครับ ใกล้ที่จะได้ขี่แล้ว รอมาตั้ง5 เดือนมั้ง ครับก็ นี่ค่อยๆเปิดเผยความสวยงามของตัวรถนะครับแล้วก็มาดูรอบๆตัวรถไปเรื่อยนะครับ นี่ Dragster 300 ชัดเจน เครื่องยนต์ นะครับช่วงล่าง เดี๋ยวรอให้พี่เขาตัดเสร็จดีกว่า ตัดเสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูตัวรถกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่
วนๆกันไปก่อนครับ
ฮะ อยู่ไหน
อืม
โอเคครับ เรียบร้อย แกะตัวพลาสติกแรปออกหมดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลอง ดูตัวรถกันนะครับ โอ้สมกับที่รอคอยจริงๆครับ ความสวยงาม เดี๋ยวจะได้ออกไปขี่กันแล้วนะครับ นี่ดูซะก่อน โอเคครับ รับรถจ่ายเงินเรียบร้อย นะครับ ทั้งหมด 269,000 บาท นะครับ บวกกับ ค่ายาง Pirelli Diablo Rosso Scooter นะครับ เป็นโปรโมชั่นครับ จ่ายเพิ่มอีกแค่ 3,000 บาท แล้วก็ ผมใส่กะโหลกคลัตช์แล้วก็ผ้าคลัตช์ ของ Malossi นะครับ อีก 9,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลดต่างๆให้ ครับ ก็ ในที่สุดก็ได้ขี่มันครับ เจ้า italjet Dragster 300 สมกับที่รอคอยไหม ก็เดี๋ยวคงจะต้องทำความรู้จักกับมันก่อนนะครับ เพราะว่า ก็เพิ่ง ออกมาจากโชว์รูมเมื่อกี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผม จะมีเรื่องเกี่ยวกับ การใช้งาน ความรู้สึก ความประทับใจ ความชอบไม่ชอบ แล้วก็ รีวิวการขับขี่ รีวิวตัวรถแยกออกอีกต่างหากนะครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากติดตาม รับชมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ ชมวิดีโอนี้จนมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยูทูบเบอร์น้องใหม่ อย่างผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับ